รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แผ่นดินไทย ผูกพันกับการเกษตรมายาวนาน จากแรงกายและภูมิปัญญาบรรพบุรุษ สู่การพัฒนาที่ก้าวหน้าจนถึงปัจจุบัน การเกษตรไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงวิถีชีวิต หากแต่เป็นรากฐานแห่งความมั่นคงของชาติ เมื่อโลกเปลี่ยนไป การเกษตรไทยก็ปรับตัวจากการผลิตเพื่อยังชีพ สู่การผลิตเชิงพาณิชย์ และในเส้นทางการพัฒนานี้ ประเทศไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ จากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด เสด็จพระราชดำเนินณเกษตรกลางบางเขน เพื่อทอดพระเนตรการทำนา และกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทรงหว่านเมล็ดข้าวในแปลงนาสาธิต เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นับเป็นแรงบันดาลใจที่นำทางเกษตรไทยให้ก้าวเดินอย่างมั่นคง บทบาทของผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกเกษตรศาสตร์ ได้เข้ามามีส่วนต่อยอดและพัฒนาการเกษตรในหลากหลายมิติ ทั้งงานด้านวิชาการ งานวิจัยและการพัฒนา ความรู้และประสบการณ์ที่ผู้ได้รับพระราชทานทุนได้ศึกษา ได้นำกลับมาต่อยอด พัฒนา และถ่ายทอดให้กับเกษตรกรไทย เพื่อให้ก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลง เราไปรับฟังพัฒนาการในภาคการเกษตร พร้อมทั้งคำแนะนำเพิ่มเติมจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่จะช่วยให้ภาคการเกษตรไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนกันค่ะ
ค่ะในส่วนของป่าไม้ในประเทศไทยนะคะ ในตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาเนี่ยเราเน้นการใช้ประโยชน์จากต้นไม้นะคะมีการทำสัมปทานป่าไม้ตัดไม้ออกมาใช้ประโยชน์โดยที่เรายังไม่ได้คิดถึงเรื่องการอนุรักษ์ณตอนนั้นจนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการป่าไม้ไทยคือเราสั่งปิดป่าสัมปทานหลังจากนั้นเราก็จะไม่มีการทำไม้นำไม้จากป่าธรรมชาติออกมาใช้ประโยชน์จริงแล้วในป่าไม้ของไทยเราอาจจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือเป็นป่าอนุรักษ์กับป่าเศรษฐกิจ ในป่าอนุรักษ์เนี่ยถ้าเราพูดง่ายๆก็คือจะเป็นอุทยานแห่งชาติต่างๆเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ดูแล ระบบนิเวศนะคะ ต้นน้ำ บางส่วนก็คือใช้เพื่อการนันทนาการประชาชนสามารถเข้าไปเรียนรู้ในป่าประเภทอนุรักษ์ได้ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือป่าเศรษฐกิจ เรายังต้องการใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้ในการทำสิ่งต่างๆ ในส่วนนี้เองนะคะ ก็คือเราไม่ได้ใช้ไม้จากป่าธรรมชาติแล้ว แต่เราใช้ไม้จากสวนป่าซึ่งเป็นป่าเศรษฐกิจ ในส่วนที่อาจารย์ทำวิจัยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับไม้ที่อยู่ในป่าเศรษฐกิจ การทำไม้ในป่าเศรษฐกิจเนี่ยเราเน้นแรงงานคนเป็นหลัก แต่ในปัจจุบันเนี่ยในวิวัฒนาการด้านนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนา หลายๆภาคส่วนก็มีการประยุกต์ใช้ปรับปรุงกระบวนการให้ใช้คน ลงมือปฏิบัติให้น้อยที่สุด แล้วก็มีการนำเครื่องจักรจากต่างประเทศเข้ามาประยุกต์ใช้มากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นในภาคเอกชนเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยเรื่องของการตัดล้มไม้เนี่ยมีรถ harvester นะคะ รถตัดไม้อัตโนมัติ จากเดิมที่เราอาจจะใช้คนหลายคน ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้รถ harvester คันเดียวนะ ใช้คนขับอยู่ในรถ แล้วก็ล้มไม้ลิดกิ่งตัดทอน อันนี้ก็คือลดจำนวนแรงงาน แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงานค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เทคโนโลยีที่มาจากต่างประเทศเนี่ยบางครั้งมันมันอาจจะดีมากในประเทศนั้นๆ แต่พอมาอยู่ในเมืองไทยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับประเทศไทยมากนัก ก็จะมีการศึกษาวิจัยว่า เทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับการทำไม้ในป่าเศรษฐกิจของเมืองไทยเนี่ยควรจะมีในรูปแบบแบบไหน ในส่วนป่าอนุรักษ์เนี่ยอย่างเราจะเห็นปัญหาที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือปัญหาไฟป่า ในอดีตเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าไม่มีการศึกษาแล้วพยายามลดปัญหาตรงนี้นะคะ ก็มีแต่เทคโนโลยีนะตอนนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอในปัจจุบันเนี่ยเราก็มี หลายๆภาคส่วนนะคะร่วมกันที่จะเข้าถึงปัญหาแล้วก็แก้ไขที่ต้นเหตุเลยว่าไฟป่าจะทำยังไงถึงจะลดลง เทคโนโลยีใหม่ๆทั้งหลายเนี่ยมาช่วยในการตรวจจับแล้วก็เข้าถึงแล้วก็บริหารจัดการให้ พื้นที่ไฟป่ามันไม่กระจายไปมาก ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้ส่งผลแค่เฉพาะทรัพยากรป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่านะคะ มันคือมันส่งผลต่อประชาชนด้วยที่เราได้รับปัญหาหมอกควันต่างๆ ป่าไม้ถือว่าเป็น ปัจจัยสำคัญเลยที่มีส่วนช่วยในเรื่องของปัญหาสภาวะแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะมี น้ำท่วมใหญ่หรือว่ามีภัยพิบัติต่างๆเนี่ยจริงแล้วป่าไม้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาปัญหานี้ได้นะคะ คืออย่างที่ทราบดีว่า ต้นไม้หรือป่าไม้เนี่ยใน กระบวนการการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเขาต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสง แล้วก็เก็บสะสมคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไว้ที่เนื้อไม้ ตรงนี้ค่ะก็จะมีในเรื่องของการตรวจวัดว่าต้นไม้หรือป่าไม้เนี่ยเราเก็บเก็บกักสะสมคาร์บอนไว้ในเนื้อไม้เนี่ยเป็นปริมาณเท่าไหร่ เทคโนโลยีณปัจจุบันเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้เราตรวจวัดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แม้ว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสหรือว่าอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ป่าหรืออุทยานต่างๆ แต่ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเรามีส่วนที่จะส่งเสริมป่าไม้ของประเทศไทยนะคะ อย่างอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าคาร์บอนที่ ต้นไม้ดูดซับมาเก็บไว้ในเนื้อไม้เนี่ยเราสามารถ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้ เหมือนกับย้อนไปในอดีตเนาะที่เราปลูกบ้านแล้วก็ใช้วัสดุต่างๆจากไม้ ตอนนี้เราใช้เป็นเหล็กเป็นปูนเป็นอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่ง ในหลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามรณรงค์แล้วก็นำไม้กลับมาใช้ประโยชน์ในหลายๆมิติทั้งการก่อสร้างวัสดุอุปกรณ์อะไรในชีวิตประจำวันเราก็จะใช้ประโยชน์จากไม้เพิ่มมากขึ้นสำหรับในประเทศไทยเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนยังมองว่าตัดไม้ทำลายป่าเป็น keyword ที่เหมือนติดมาตั้งแต่สมัยก่อนแต่จริงๆแล้วการตัดไม้ณปัจจุบันเนี่ยถ้าตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยคือเราตัดไม้ในพื้นที่ที่เราปลูกเหมือนเราปลูกผักแล้วก็เก็บผักมากินอันนี้เราปลูกไม้เพื่อนำไม้มาใช้ประโยชน์มาสร้างบ้านมาทำเฟอร์นิเจอร์เป็นการนำคาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนที่อยู่ในเนื้อไม้เนี่ยมาอยู่ร่วมกับเราได้โดยที่ไม่ได้เป็นอันตรายไม่ได้เป็นพิษค่ะ
ถ้าพูดถึงวิวัฒนาการของงานประมงในประเทศไทยนะครับก็คงจะต้องแบ่งออกเป็นสามช่วง นะครับช่วงแรกก็คือในอดีตนะครับเราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพราะสมัยก่อนจำนวนประชากรไม่ได้เยอะมากเป็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำหลายสายมีทรัพยากรทางธรรมชาติมีปลาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการประมงสมัยก่อนเนี่ยมันจะเกิดจากการจับซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือไม่ว่าจะเป็นในทะเลหรือจะเป็นในน้ำจืดนะครับก็จะจับซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการประมงสมัยก่อนมันคือการประมงจริงๆไม่มีการเลี้ยงจนกระทั่ง หลังประมาณช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีประชากรมากขึ้นเยอะเลยนะครับที่เรารู้จักกันในนาม baby boom baby boomer นะครับตอนนั้นแล้วก็ประกอบกับโลกมีความสงบสุขมากขึ้นมีเทคโนโลยีมีการติดต่อสื่อสารมีการเดินเรือการเดินอากาศมากขึ้นนะครับตอนนั้นเองนะครับเกิดการบูมของเทคโนโลยีในการจับสัตว์น้ำในประเทศไทยมีการใช้เรือขนาดใหญ่ในการลากอวนนะครับในอ่าวไทยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็ยังเริ่มต้นไม่มากนักนะครับเพราะถ้าจับจากธรรมชาติได้มากกว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็อาจจะมีความจำเป็นน้อยหน่อยนะครับแต่มันไม่ยั่งยืนเพราะว่าการจับแบบนั้นเนี่ยจับเกินกำลังที่ธรรมชาติจะทดแทนได้เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเราคงจะเคยได้ยินข่าวปลาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็มที่เราเคยจับได้มันหายไปเรื่อยๆถึงตอนนั้นแหละครับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ก็ทวีความสำคัญมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากที่การประมงหรือการจับมันลดลงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็ทยอยมากขึ้นประกอบกับอุตสาหกรรมที่ support การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารเม็ดหรืออุตสาหกรรมการ ตลาดปลาหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับลูกพันธุ์ต่างๆมันพัฒนามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทยเนี่ยเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดสวนทางกับการจับที่มันลดลงปัจจุบันคือการจับลดลงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมากขึ้นนะครับก็ตอนนี้เรามีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยรวมทั้งหอยกุ้งปลาอะไรต่างๆเนี่ยตีคร่าวๆประมาณปีละล้านตันซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าถามถึงในอนาคตว่าวงการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไทยจะเป็นยังไงนะครับ ต้องยั่งยืนต้องมีการใช้เทคโนโลยี ต้องมีการทดแทนแรงงานเพิ่มประสิทธิภาพเรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของวงการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นทั้งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือการจับนะครับทั้งสองอย่าง keyword ที่สำคัญคือต้อง sustainable ต้องยั่งยืนนะครับการจับก็เริ่มมีมาตรการมีกฎหมายในการควบคุมที่เข้มงวดมากขึ้น การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็มีมาตรการในการควบคุมการปล่อยน้ำเสียหรือมาตรฐานฟาร์มเพื่อให้ สัตว์น้ำมีมาตรฐานที่มากขึ้น สิ่งที่ผมเริ่มทยอยเห็นแล้วก็ดีใจมากที่เริ่มเห็นก็คือมีการใช้เทคโนโลยี ที่ลดแรงงานคนนะครับเราคงใช้เทคโนโลยีที่มาจากชาติตะวันตกแบบแบบก๊อปปี้มาใช้เลยไม่ได้ไม่เหมาะกัน แต่คนไทยเก่งปัจจุบันเราเห็นเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่มีแนวคิดเริ่มมาจากฝั่งตะวันตกแต่พอมาอยู่ของเราเราปรับปรุงให้มีราคาถูกและเหมาะกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเรามากขึ้นผมคิดว่าในอนาคตวงการทั้งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการจับ ในประมงของประเทศไทยเนี่ยจะพึ่งพาเทคโนโลยีที่ผ่านมาเราพึ่งแรงงานก็คือมีแต่แรงอย่างเดียวแต่ปัจจุบันเรากำลังต้องการบุคลากรที่มีทั้งแรงและมีทั้งสมองอันนี้ก็คือในอนาคตของเราไม่งั้นเราจะต่อสู้กับชาติ รอบครอบข้างของเราที่มีการพัฒนาวงการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายประเทศมีสภาพทรัพยากรมีกำลังคนที่ได้เปรียบเรา แต่สิ่งที่วงการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการประมงของไทยสู้ได้ก็คือบุคลากรของเราที่มีความยืดหยุ่นสูงและมีการปรับตัวการใช้เทคโนโลยีอย่างมากแล้วก็มีความยอมรับ ในการปรับตัวนี่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเรากำลังจะไปไหนในอนาคต เรากำลังจะต้องพัฒนาให้มีความยั่งยืนมีการใช้เทคโนโลยีและในขณะเดียวกันผมคิดว่าประเทศไทยจะอยู่ในประเทศอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นวงการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราจะต้องเหมือนญี่ปุ่นเมื่อประมาณสักสี่สิบปีที่แล้วที่ย้ายฐานการผลิตหรือเปลี่ยนไม่ได้มองแต่ในประเทศเป็นหลัก มองภูมิภาคเป็นหลัก
ถ้าเราแบ่งเป็นเฟสอาจจะเริ่มต้นในช่วงยุคแรกเรียกว่ายุคก่อร่างสร้างตัวกันนะครับตั้งแต่ท่านพระราชทานทุนอนันทมหิดลจนกระทั่งถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ แล้วก็จากปีพศสองพันห้าร้อยสิบถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยเป็นช่วงที่มีการเติบโตมากนะครับในช่วงแรกถ้าเราดูพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มตั้งแต่การก่อตั้งโรงโคนมไทยเดนมาร์กในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับแล้วก็เริ่มกิจกรรมศูนย์พระองค์ของโครงการสวนจิตรลดาศูนย์พระองค์นะครับแล้วก็เริ่มกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงโคนมไทยเดนมาร์กโรงนมผงสวนจิตรลดานะครับแล้วก็มาจนกระทั่งถึงการขับเคลื่อนปัญหาของสหกรณ์โคนมโรงหนองโพแล้วก็ในช่วงหลังพระองค์ท่านก็เริ่มตั้งช่วงหลังนี่หมายถึงปีประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเป็นต้นมา เริ่มก่อสร้างโครงการหลวงอาหารสำเร็จรูปนะครับขึ้นที่แม่จันนะจังหวัดเชียงรายแล้วก็ลงมาที่ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับลงมาที่เต่างอยสกลนครแล้วก็ลงมาที่ละหานทรายนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมในช่วงแรกเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการทรงชี้นำนะครับ ในช่วงที่เราเรียกว่าเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวเนี่ยเราจะเห็นการตอบสนองของภาครัฐนะครับทางภาครัฐเนี่ยก็มีการก่อตั้งโครงการก็เรียกองค์การอาหารสำเร็จรูปขึ้นมานะครับ ภาคเอกชนก็มีโรงงานต่างๆที่อยู่ในระยะเริ่มแรกทางภาคการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองแล้วก็ก่อก่อตั้งภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เพราะฉะนั้นจะเห็นความร่วมมือต่างๆเนี่ยทั้งภาครัฐภาคการศึกษาแล้วก็ภาคเอกชนช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ภาคเอกชนเนี่ยตั้งขึ้นมาเยอะมากนะ ช่วงเริ่มมีความเจริญก้าวหน้าของอุตสาหกรรมอาหารมากเลยคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนกระทั่งถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่า S curve เราเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับบริษัทหลายบริษัทเริ่มควบรวมกันเป็นเครือบริษัทขนาดใหญ่มีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นแล้วก็ ผลกระทบก็คือทำให้เกิดรายได้เข้าสู่ประเทศจำนวนมหาศาลหลังจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ย มันเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจขึ้นนะครับทำให้อัตราการเติบโตของอุตสาหกรรมอาหารของเราเนี่ยเกิดการชะลอตัวในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเรามองในระดับของโลกนะครับในช่วงที่เรากำลังเจริญเติบโตมาก สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่ทางสหประชาชาติเขาเน้นเรื่องของ food security นะฮะคือความมีอยู่มีการนำไปใช้ได้เกิดความประโยชน์แล้วก็มีความมั่นคงเนี่ยจริงๆทั้งหมดเนี่ยประเทศไทยเรามี food security ที่มั่นคงมากตั้งแต่เริ่มต้น สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ทีนี้พอถัดจากนั้นมาในช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลงมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย ทิศทางของโลกก็เริ่มปรับเปลี่ยนนะครับนอกจากเรื่องของ ในระยะต้นเป็นเรื่องของ food safety food security ความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ประเทศไทยเรานำเรื่องของการเพิ่มมูลค่าที่เราเรียกกันว่า value added มันก็ทำให้อุตสาหกรรมนี้โตเร็วมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีกระแสของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีกระแสของโลกร้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นที่มาจากดินนะครับ เรื่องของอากาศที่โลกร้อนขึ้น เรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือแม้กระทั่งในเรื่องของน้ำว่าแหล่งจับปลาจะต้องเป็นปลาที่วิธีการจับปลาที่เหมาะสม หรือแม้กระทั่งไมโครพลาสติกซึ่งลงไปอยู่ในน้ำทะเล เพราะฉะนั้นปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย ขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันทำให้นานาประเทศทั่วโลกนะฮะเกิดการขับเคลื่อนด้านนวัตกรรม โดยเฉพาะในช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยเราจะเห็นการขับเคลื่อนนวัตกรรมงานวิจัยด้านอาหารเนี่ยจากต่างประเทศเยอะมาก ตรงนั้นก็ต้องเรียนว่าแต่เผอิญเป็นช่วงที่ประเทศเรามีปัญหาเมื่อกี้ที่เรียนว่าเกิดการชะลอตัวในเรื่องการเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นความท้าทายของเราจริงๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมอาหารมีการเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยปัจจุบันภาคอุตสาหกรรมรายใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยขยับเขยื้อนแล้วก็ตอบรับ อันนี้เตรียมความพร้อมกัน เราอาจจะพูดถึงอาหารที่มาจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ จากการเพาะเลี้ยงเซลล์เนื้อสัตว์ จากการเพาะเลี้ยงเซลล์ของปลาเป็นต้นนะครับ หรือโปรตีนทางเลือกที่เราเรียกว่าโปรตีนจากพืช ปัจจุบันเนี่ยทางสหประชาชาติเขาก็เริ่มเรียกร้องแล้ว แทนที่เขาจะมองแต่เรื่อง food security สิ่งที่เขาจะมองก็คือ food sustainability นะครับ คือความยั่งยืนของอุตสาหกรรมอาหาร เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางภาคธุรกิจก็มีอีกอันหนึ่งเข้ามาเขาเรียกว่า อี เอส จี นะในเรื่องของ environmental ในเรื่องของสังคมคือ social นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ good governance คือธุรกิจที่โปร่งใสที่อาจจะฝากไว้ก็คือภาคการศึกษา ซึ่งเราจะเห็นว่าตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ยเราก็ตอบสนอง พระบรมราชวินิจฉัยของในหลวงมาเราสร้างภาคการศึกษาขึ้นมา มีการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร แล้วก็ขับเคลื่อนไปสู่การเรียนการสอนด้านของอุตสาหกรรมเกษตรทั่วประเทศนะครับ ทุกภาคส่วนเราร่วมกัน นี่ปัจจุบันเนี่ยที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าบางครั้งภาคการศึกษาเราพอเห็นเศรษฐกิจชะลอตัว เห็นการกำหนดเขาเรียกอะไรดัชนี เค พี ไอ ในภาคการศึกษาซึ่งอาจจะไม่ครบมิตินะครับ ที่ว่าไม่ครบมิติก็คือบางทีภาคการศึกษาก็ไปกำหนดดัชนีเรื่องของการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าเราควรจะให้ความสำคัญของการนำผลงานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงในภาคเศรษฐกิจและก็ภาคสังคมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ ทั้งงานวิจัยจากภาคการศึกษาไปสู่การใช้ประโยชน์จริงนะครับ ในที่สร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจและก็ภาคสังคม
หนึ่งศตวรรษแห่งพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ไม่ได้เป็นเพียงการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นการสืบสานพระราชปณิธานที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะด้านการเกษตร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ ด้วยพระเมตตาสู่การก่อเกิดแผนกเกษตรศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล ที่ผู้รับพระราชทานทุนทุกคน ร่วมสืบสานเจตนารมณ์อันทรงคุณค่า เพื่อให้การเกษตรไทยก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืน ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และพบกับรายการหนึ่งในพระราชดำริได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ